สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเกม MythofEmpires นะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปจับหมูป่ากัน ก็คือหมูป่าไอ้ตัวนี้นะทุกคน หมูป่าที่เราขี่ได้เป็นราชาหมูป่านะคะ นี่เราจะสามารถขี่ได้นะ แต่ตอนนี้ยังขี่ไม่ได้เพราะว่า เรายังไม่มีอานน้องนะ โอเคก่อนเรา อันนี้คือเราอะไปลองจับมานะทุกคนก็คือไปใช้หลังจากที่เราตีโจรเอ่อ อี พี ที่แล้วเราก็เลยไปลองจับดูนะคะ ปรากฏว่าจับได้ เราก็เลยจะมาจับให้เพื่อนกัน ก็คือพาเพื่อนไปจับกันนะคะทุกคน แล้วก็นี่จะได้มาแบบนี้เราก็สามารถขี่ได้แล้วเดี๋ยวเรามาครับ เอ่อ เกาะของน้องกันนะคะทุกคนนี้มันก็ มันก็ตัวใหญ่นะทุกคนดูดิ ตัวใหญ่เท่าๆเราเลยอะ เท่อยู่นะ โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ขออนุญาต ให้อาหารน้องก่อน เดี๋ยวน้องซีนะทุกคนนี่ นี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปทำอาหารให้น้องกันนะคะ นี่อาหารก็คือฝึกให้น้องเชื่องก็คือต้องใช้ตัวนี้นะทุกคนนี้ เดี๋ยวเราทำไปให้เพื่อนไปเลยยี่สิบอัน ระหว่างรอเราไปดูทำอานหมูป่ากันนะคะ นี่ อันนั้นคือเราลองจับมานะทุกคนเพื่อที่จะได้แบบเอ้ยสอนเพื่อนๆได้อะไรใดๆนี่ก็คือทำอานหมูป่า อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นเกราะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอานเขา โอเค เดี๋ยวเราไปทำอานกัน ไปทำอานกัน ผ้าไหม ขาดผ้าไหม คือผ้าไหมใช้เยอะมาก เดี๋ยวหนูทำอานไปเผื่อละกัน เฮ้ย อันนี้ผ้าดิบ เฮ้ย อันนี้ผ้าดิบ ผ้าไหมขาดอะไรป่านพรีเมียม เดี๋ยวหน้าเราก็รู้สึกอยู่ไกลแล้วทุกคน โอ้ย มีไหม ป่านพรีเมียม ไม่มี มีแต่ป่านคุณภาพเลิศ ป่านด้อยคุณภาพ คุณภาพดีเลิศอ๋อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันทุกคน ว่ามีป่านพรีเมียมไหม น่าจะมีแหละ เออ สมุน เราอาจจะเคยทำไว้ใครสักคนหนึ่ง ไม่มีอันนี้ เฮ้ย มีน้อย คนนี้ก็ไม่มี เฮ้ย ไม่มี นี่งานหยาบเลยนะ มีนิดหน่อย เฮ้ย ขอให้มี ขอให้มี ฮึบ อ้าว ไม่มี เฮ้ย ไม่มีหรอ โอเค ไม่เป็นไร ได้เท่าที่ได้ก่อนละกัน อันนี้คือเรา อันนี้คือเอาไว้ทำ เอ่อ เส้นใหม่นะทุกคนนี่ ก็คือตรงนี้จับผีเสื้อมาใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ทำ แล้วก็จะได้แบบนี้ เอาอันนี้ไปจับผีเสื้อนะคะ แล้วก็ได้ตัวนี้มา ได้ตัวใหม่ แล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่ตัวนี้พร้อมกับใบหม่อนนะคะ เขาก็จะเกิดเป็นเส้นใหม่นะทุกคน แล้วก็เอาไปทอได้เลย เราจะไปทำอะไรก็ทอได้เลยนี่ ดีนะ ดีนะ อ่ะ นี่ได้สิบสี่อัน นี่เราก็มาทำเป็นเส้นใหญ่เนี่ย แล้วเราก็ไปใช้งานต่อได้เลย อันนี้เสร็จหรือยัง อาหารเสร็จหรือยัง คือเพื่อนเราก็ไปรอแล้วนะทุกคน รอที่ทำแล้วนะคะ จะได้ แต่เรากลับมาทำของก่อน เตรียมตัว เตรียมตัว สิบสี่อันพอไหมเนาะ เหมือนต้องไปหา อันนี้มาอีกเลย ต้องกลับบ้านเก่าเราอีกแน่เลยเนี่ย ปั๊บ ปึ๊บ นี้ ไม่พอ ไม่พออ่ะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำแยกดีกว่านะทุกคน จะได้ไม่เสียเวลามาก โอเคค่ะทุกคน เสร็จแล้วนี้เราได้แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปให้เพื่อนกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใส่นะคะ เป็นอานไว้สำหรับขี่ แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นเกราะของน้องนะ ปุ๊บ โอเค ไปกัน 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 คุณอยู่ไหนอะ โอเค Let's go ห้าร้อยเมตรนะทุกคน เป็นที่ที่ปักหมุด คือที่ที่เราหาเจอที่ใกล้บ้านเราที่สุดนะทุกคน ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ นี่ ทุกคนสามารถมาตามได้ พิกัดมาตามได้ อันนี้คือเราแรนดอมด้วยนะคะ ไปกันเลย คือเราแบบเหมือนทำประตูมาไม่ได้ใช้อะทุกคน <laughs> คุณหนูหนูจับอีกตัวหนึ่งได้ปะ เฮ้ย เราจับอีกตัวหนึ่งกันไหมทุกคน เรารู้วิธีจับแล้ว ได้ งั้นเดี๋ยวเรา เราลองเรียกพร้อมกันไหม <laughs> งงเลยนี่ คืออย่างนี้นะคะทุกคน เราวิธีการก็คือเราเอาตัวนี้ไปไว้ในช่องนะคะ แล้วเราก็กดใช้ อันนี้เห็นไหมมันบอกว่าไกลเกินไปให้เราเข้าไปอยู่ในจุด เสือโครง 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 ให้เราไปอยู่ในจุดที่ใกล้อีกน้อย ก็คือจุดตรงนั้นคือเรา เราลองแล้วทุกคนได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไปกันไปกัน ถึงแล้วกำลังจะถึง คุณแถวนี้มีเสือโคร่งด้วยนะ มีโจรแล้วเหรอ โอเค ไปกัน เดี๋ยวไปช่วย ก็คือตรงนี้นะคะทุกคน เขาจะเกิดอยู่ตรงนี้ เราก็จัดการโจรแล้วก็ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจับอีกตัวหนึ่งกันนะทุกคน เฮ้ย มีสองตัว มีสามตัว มีสี่ตัว มีสามตัวนะทุกคน ไปกัน เฮ้ย ไหวไหมพ่อหนุ่ม โอเค เรียบร้อย เก็บตังค์ด้วยนะ อ่า คุณจะเอาอะไรจากหนูนะ ได้ เอาไป แล้วก็อาหารเอาไหม เอาไปคนละครึ่งก็ได้อะ โอเค เราลอง ลองเรียกพร้อมกันไหม <laughs> อ่ะ คุณให้โอกาสเรียกก่อนแล้วหนูเรียกต่อดีกว่า เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ของคุณ ของคุณ ก็คือเราลองตีแล้วนะทุกคนไม่เข้านะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบบ คือ อ๋อ ห่างจากเป้าหมายเกินไปต้องเข้าใกล้อีกนิดเอา ห่างจากไหนอีก เฮ้ย อ๋อ จำนวนที่ปล่อยถึงขีดละ ขีดถึงขีดจำกัดเหรอคุณ ไม่แน่ใจต้องลองดู โอเค ไม่เป็นไร นี่แล้วก็ตีให้เขาสลบนะคะทุกคน แล้วก็ ตอนให้อาหารก็คือเป็นการกด อี ค้างนะคะทุกคน หนูอยากรู้ว่าหนูตีโดน ตีโดนไหม แต่ตอนเพื่อนเราเพื่อนเราบอกว่ายิงไม่เข้านะคะ เหมือนแบบของใครของมันอะไรอย่างงี้ ไม่เข้า เออ ไม่เข้าจริงด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวหนูจัดการแถวๆนี้ให้ คุณไปไกลมากเลยนะระวังเสือเด้อ เฮ้ย ป๊าบนี่ เฮ้ย สีเหรอ เป็นกำลังใจให้ สู้ๆนะ เฮ้ย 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 ไปแล้ว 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 สักพักเสือโคร่งวิ่งเข้ามา <laughs> ก็คือเขาจะไม่สนใจเรานะทุกคน เขาก็คือจะโฟกัสที่เพื่อนเรานะ ดูดิ เฮ้ย อ๋อ นั่นมาเรา ก็คือ อันนี้ตรงนี้นะคะ ที่ที่เราหาเจอที่เราลองเปิดกดเปิดแล้วได้ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่ายที่เราไปบุกก็คือค่ายนี้นะคะ บุกตีหัวหน้าแล้วหลังจากนั้นเราจะได้คัมภีร์มาแบบนี้ ไม่ใช่คัมภีร์สิ แบบมาแบบนี้ล่องลอยมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มากดเปิดตรงนี้ได้เลย เขาก็จะขึ้นเหมือนใครกดเปิดอะก็จะตีได้แค่คนเดียวนะคะ แล้วก็ เหมือนคนนั้นก็จะฝึกได้อะไรอย่างนี้ นี่ ตีเลยสู้ๆสู้ๆพ่อหนุ่ม สู้เขาไม่ได้หรอ
ไม่คือ ภาพมันบั๊กอะ มันมันชนผมแล้วผมไม่รู้สึกตัวว่ามันชนผมแล้ว
สู้ๆพ่อหนุ่ม เราคอยคุ้มกันนอกๆ อู้ระวังหมีนั่นน่ะ เราไปตีหมีไหมทุกคนระหว่างรอเพื่อนเรา เราจะสู้ได้ปะเนี่ย อ๋อ แล้วก็ เอ่อ ตัวเรานะคะทุกคนนี้ อย่าลืมไปอัปเกรดนะทุกคน ไปอัปเกรด status เรานะคะ คืออยู่ตรงนี้ก็ค่ายส่วนกลางนะคะนี่ ไอที่ขึ้นชื่อว่าค่ายส่วนกลางเนี่ย ทุกคนสามารถไปอัปเกรดได้เลยนะ อย่าลืมนะ เพราะว่าพอเราอัปเกรดนะคะ เราก็จะตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้แบบ damage เราก็จะดีขึ้นนะ ได้ยัง ยังไม่สลบอีกเหรอ damage เราก็จะแรงขึ้นนะ หนู หนูเออ ลองไปอัปเกรดแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เราไปสู้กับพี่แกมานะ เออ หลังจากที่เราไปสู้ เฮ้ย เราก็กด E ค้างนะ คือหลังจากที่เราไปสู้ค่ายตรงนั้นมานะคะ แล้วได้มานะ เรารู้สึกว่าเราตีเขาไม่เข้า เราก็เลยไปลองอัปเดต อัปเกรดนะทุกคน นี่เรียบร้อย หมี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  แต่ใช้เงินเยอะมหาศาลเลยทุกคนแบบหมดตัวเลยตอนนั้นอะ พี่หมี พี่หมีเรามาตีกันไหมโหเขาเวลห้าสิบกว่าเลย อึ๊ะ เดี๋ยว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 คิดผิดแล้ว เฮ้ย เราไม่ถนัดตีใกล้ซะด้วย อื้อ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  เออ นี่หลังจากเราอัพ อัพ อัพมานี่เห็นไหม ตีเข้าสองพันนะทุกคน ฮะ ธนูหมดเหรอ อ้าว ลูกธนูเราหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องฟันแล้วแหละ โอ้ นี่เห็นไหมทุกคนเราก็จะตีน้องแรงขึ้นนะคะ เกราะเราก็แล้วแต่ที่เราอัพนะ อันนี้หนูอัพตีกับเกราะมานะคะ โอเค โอเค
อุ้น
ฮะ ได้หรอ ได้หรอ หมาป่ามา โอ้ย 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 แย่แล้วทุกคน คือแล้วคือเราข-ขยับไม่ได้อะ หนักเกิน เดี๋ยวจัดการไปก่อน ดีนะเพื่อนอยู่ใกล้ เอายังอีกเหรอ ผู้คุกคามหมาป่านะ ขออนุญาตทิ้งกระดูกนะทุกคน โอเคนะ โอเค เฮ้ย เรียบร้อยหรือยัง ได้อ้อ ไหนดูดิ คุณสีเหมือนหนูปะ ม้า ม้า อย่าลืมม้านะ
มาแล้วครับผม
เอาเหรอ
รออยู่แล้ว
เอาเหรอ ระหว่างรอหนูเหรอ <laughs> ทำชุดนานไปหน่อยทุกคน ทำชุดให้ เอ่อ น้องนานไปหน่อย เอ้ย หนูกดเรียกได้ปะ ลองดูดิอะ อาจจะแบบ ได้ ก่อนจะกดเรียกเราต้องเคลียร์แก๊งนี้ก่อนนะทุกคน เฮ้ย คุณไม่มากดเก็บตังค์ที่ค่ายโจรเลย คุณขาดตังค์ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว ฟึบ ไหนลองกดดิ อ๋อ ถึงขีดจำกัดแล้ว คุณได้แค่สอง ได้แค่สองตัวนะทุกคน ว้าย ไม่ได้ ไม่ได้ตีทุกคน ไม่ได้จับให้ทุกคนดูเลยเสียใจนะเนี่ย
ก็หนึ่งกิโลนึงก็แค่สอง เดียว
เหรอ โอเค ได้แค่ไหนก็แค่นั้น อาจจะได้แค่สองตัวนะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา กลับบ้านกัน กลับบ้านกันครับ นี่ได้แล้วหมูป่า อุ้ยหมูป่าคุณคนละสีกับหนูนะเนี่ย ของคุณสีดำ หรือว่าเหมือนกันวะ อาจจะเหมือนกัน โอเค ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ถ้าทุกคนลองทำตามวิธีที่หนูบอกก็สามารถจับได้แล้วนะคะ ได้ชัวร์ๆนั้นอะ เพราะหนูจับแล้ว <laughs> แล้วก็เมื่อกี้เพื่อนเราก็จับได้แล้ว พอเขาล้มล้มลงนะทุกคน กดไปเลย กด E ไปเลย เดี๋ยวเราไปดู skill น้องกันดีกว่า เดี๋ยวเราไป ทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ทำเกราะน้อง เอ้ย ทำที่ขี่น้องใหม่ให้อีกอันนึงนะคะ แล้วก็เกราะน้องกัน กะ เออ เกราะน้องหนูมีอยู่ แต่เดี๋ยวทำให้เพื่อน เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปทำเพิ่มสักครู่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เราทำเสร็จแล้วนี่เป็นอานกับเกาะนักรบนะทุกคน เฮ้ย ได้แล้ว หลังจากที่เราไปเจาะมา ย่าเหรอคะ อยู่ เอ่อ เครื่องนี้ค่ะ แล้ว น่าจะกินยาปะ ไม่รู้เลย หรือว่าจะให้หมูดิบไปด้วยเหรอ <laughs> นี่ หนูก็ไม่รู้ หนูก็เอาหญ้าให้เขาอะ <laughs> เอาหมูดิบไปให้ด้วย เผื่อ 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 แล้วก็ใส่เกราะให้เขานี่ เอ็นนี่ใส่อานนะคะทุกคน นี่ก็ใส่เกราะให้เขา เฮ้ย เท่อะทุกคน เฮ้ย อย่างจ้าบเลย เฮ้ย ไอ้เต้า ไอ้เต้าหมูน้อย นี่ เอา
โอ้โหมันกี่โมงเลย
ไม่ได้คุณน้องให้สั่งให้น้องโจมตีอย่างเงี้ยได้ปะ ฮึบ อย่า ฮึบ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ ลูกโจมตีเหรอ โทน ห้า เฮ้ย เอา ไม่มา โอเค มาละ นี่น้องก็จะติดติดตามเรานะคนรู้หนูกลัว ทำให้น้องซีจังเลยเนี่ยฮะ เราจะซีไหม
โอ้มันมองที่ไหน
ทำที่โต๊ะไง ธงใช่ไหมคะ ทำไมจะลองไปปักน้องดูหรอ นี่ไงโต๊ะนี้ ขาดอะไรอ่ะ ขาดแท่งทองแดง เอาแท่งทองแดงมาใส่ดิ ไปเอาแท่งทองแดงมาใส่ คุณเปิดมาใช่ไหม เฮ้ย น้องก็จะวิ่งตามเราอย่างนี้นะทุกคน เฮ้ย อย่างจ้าบเลยอ่ะ ก็คือจะให้น้องต่อสู้ได้นะทุกคน อยากไปลองต่อสู้จังแต่กลัวน้องสีอ่ะ ทำไงดี <laughs> ฮะ ทำยังไงกับเธอได้บ้างนะ ธงน่าจะใส่ได้นะ มันมีพื้นที่ใส่ธงอยู่อะ ไหนทำเผื่อด้วยดิ
มันต้องทำสีน้ำเงินมาใส่
เนี่ยเหรอ วางบนอานพาหนะได้ มันต่างจากเดิมมั้
ใส่ไม่ได้
เอ้า จริงปะเนี่ย
ถ้าลองสีเหลืองใส่ได้ปะ
อ่ะ ลองสีเหลือง ปั๊บ เออ ปึ๊บ หน่อย ใส่ไม่ได้เหมือนกัน
ใส่ได้แค่ม้าแหละ
เอ้า เสียใจทำมาแล้วเนี่ย ทำทั้งสองสีเลย
พวกกระเป๋าว่างเปล่า
ฮะ เนี่ยเหรอ เพื่อเอาเงินใส่ไว้อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เหมือนใส่เงินแล้วก็ให้เงินให้เพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ไม่แน่ใจ อ๋อ ไอ ดี ผู้มอบให้ อ่ะ หนูลองให้เงินคุณ แน่นอน ได้ปะ
ได้ คุณให้กระเป๋าหนึ่งเหรอ
น่าจะลองไง
ได้
โอเค ให้ ให้เงินเพื่อนได้นะ อยากได้อีกเดี๋ยวค่อยเอานะฮะ คุณอยากลองอ่ะ อยากลองหมูป่าอ่ะ
ก็ไปลองกับพวกแรกพวกอะไรก็ได้
แรดฝั่งนู้นเหรอ โอเค ทุกคนเราไปลองหมูป่ากัน เย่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  ไปลองไอ้เต้าหมูป่ากัน เฮือฮ่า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  ไปลองไอ้เต้า เอาคุณขี่ไปเลยเหรอ ขี่ก็ได้ เฮ้ย น้องติดเหรอ โอ้ยลูก นี่ เย้ยังจับเลย เอาน้อง น้อง น้อง น้องไปไป อ้าว คุณน้องไม่ไปเลย น้องติดแล้ว โอเค หรือเราหนักไปน้องเลยไม่ไปทุกคน เกี่ยวปะ ไม่เกี่ยวนะ เฮ้ย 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 ยังจ้าบเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย คุณอยู่ไหน ไปด้วย โอ้ กลัวจังเลย หนูถ้าหนูตกน้ำมันจะเป็นยังไงอะ โอเค ช้างไหม ช้างไหม อ๋อ แรดนี่นา แรดไหม แรดไหม ไปตีแรดไหม ไปตีแรดไหม
ดี
ตีอยู่เหรอ ตีไงอะ
อ้าว
คุณทำให้น้องวิ่งเร็วไง กดชิปบอ ไปตีแรดกันดีกว่าทุกคน อันนี้คือเราตีบนหลังเขานะ ไปกัน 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 เราทดสอบสมรรถภาพพี่แกนะคะ ไหนอ่ะเมื่อกี้หนูเจอแรดอยู่นะ ไปกัน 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 เย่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  มันไงเจอแล้ว ไหนดูดิ เออ อันติเมต สี่เหรอ ห้า โอเค ติดตามมา ติดตามมา เออ น้องไม่หยุดอะทำไมอะเอ้ย น้องไม่โจมตีอะ นะ นี่แหละ อืม ไม่มา ไม่โจมตีนะทุกคน หรือว่าเราต้อง ใส่กันเนาะ
เลขสองอ่ะอันที่หนึ่งเลขสอง
อันติเมตสองปะ สอง เฮ้ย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  เขาตีกันแล้วยังไงนั่นไงทุกคน เขาตีกันแล้ว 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 เขาตี นี่แน่ นี่แน่ นี่เข้าอยู่เลือดเขาลดเปล่า เฮ้ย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  ขึ้นแล้ว damage สองร้อยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเขาวิ่งอะไรกันทุกคน ปล่อยเขาวิ่งอะไรกัน เราหลบอย่างเดียว เฮ้ยยังจ้าบเลยยังจ้าบเลย เฮ้ยเฮ้ย หมูตีแรด หมูตีแรด เฮ้ย น้องโดนตีนะทุกคน เอาพี่ เอาอีกหน่อยอะไปไหนอะ
สี่โมง
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สู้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  ไอหมูสู้สู้พี่หมูสู้สู้ เย้ เรียบร้อยทุกคน โอเค สั่งเขาจัดการให้เราได้นะฮะ แล้วใส่ของได้เยอะปะเนี่ยลืมดูเลย โอ้หนึ่งพันห้าเองอะ เที่ยใจน่าจะใส่ได้น้อยนะเนี่ย แล้วเราก็ไม่ได้เก็บของ <laughs> เอาไป จะแล่หมู เออ เจ็ด ฟึบ ฟับ หรือได้รับไขมันสัตว์ เออ จะแล่แรดพูดผิดนะทุกคน นี่มาเลย แล่ไปเลย โอ้โห ได้ของเยอะนะเนี่ย คุ้ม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  เฮ้ย เป็นไงทุกคนแรดเรา เฮ้ย เลิศนะ แต่เสียดายไม่ได้อ่านเลยทุกคนดู เสียใจอ่ะ ต้องขอไปทุกคนจริงๆนะคะ ก็ตอนแรกก็คิดว่าเออเดี๋ยวจะมาอัดให้ดู แบบ แต่ว่าเขาเหมือนจะอัดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ได้แล้วได้เลย นี่ก็เท่อยู่นะทุกคน โอเค คุณทำอะไรอยู่อ่ะ ตีแรดเหรอ
อืม
เราทำอะไรอ่ะ
ไม่เจอ
ยืนเฉยๆ เอา พ่อหนุ่ม เฮ้ย ต่อไปเราไปค่ายอื่นไหม เหมือนจะมีหมาก็จับได้นะทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกนะคุณอันหนึ่ง ฮะ มีหมา มีแรด แล้วมีอะไรอีก หมีนะคะ นี่เราจะไปจับกัน แต่ ต้องไปหาวิธีจับก่อน กลัวลองแล้ว เพื่อนๆไม่เห็น เพื่อนๆไม่ได้ดู เดี๋ยวรอบหน้าเพื่อนเราจับก่อนแล้วกัน <laughs> ทุกคนจะได้ดูไปด้วย เผื่อใครจะไปทำตามนะทุกคน วิ่งเร็วๆน้องหมู ส่วนอาหารหนูไม่แน่ใจจริงๆว่าเขากินอะไรนะคะ เอ้ย หรือเขากินอันที่เราคาบเอาไปเทมเขาปะ เกี่ยวปะ
เดี๋ยว มันกินอยู่แล้วแหละ
อ่ะ เอาไป แต่แต่มันเป็นแค่อาหารฝึกให้เชื่องนะทุกคน ไม่รู้นะฮะ
แล้วไอ้ที่ให้ที่คอกหมูมันกินอะไร
คอกหมูมันจะให้เนื้อนะ
อืม
เฮ้ยแต่หมูกินเนื้อเหรอ
ป่ากินเนื้อ
หรอ ไปกัน ไปกัน ไปกันทุกคน อุ้ยเท่ปะทุกคน น้องก็เท่อยู่เนาะ ว่าไป Come on baby ผสมพันธุ์ได้ปะ <laughs> ของคุณตัวผู้ตัวเมีย ของหนูตัวผู้นะ นะ เท่ปะทุกคน อ๋อ น้องตามเรานะเนี่ย
กินหญ้า
เท่อยู่เนาะ กินหญ้ารู้ได้ไง
ก็ดูที่
อ่า หนูให้เนื้อน้องไว้ <laughs> สรุปน้องกินหญ้านะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร ไปกัน ไปกัน ได้น้องแล้วสมใจอยากแล้ว ไหนหยุด หยุด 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 รอ นี่ไหนมาดูดิ เฮ้ย สะท้อนมากเลย เฮ้ย อย่างเท่อะ เฮ้ย โอ้โห มีความห่าง แนวตัวคุณมาเทียบกับตัวหนูดิ อยู่ตรงสะพาน อ๋อ อยู่ตรงสะพานตรงนั้นมันรก เฮ้ย อย่างเท่อะทุกคน ว่าไป โอ้โห จ้าบครับ จ้าบ โอ้โห หมุนดู หมุนดู เฮ้ย ทำไมตัวคุณเท่กว่าของตัวหนูอะ ตัวคุณใหญ่กว่าตัวหนูอะ
เหรอ
เอาเดินตรงมาเดิน เฮ้ย เอา เอา เอากะเลย เลย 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 เฮ้ย ตัวคุณดูใหญ่กว่าตัวของหนูเยอะเลย ตัวคุณน่าทู่กว่า
เข้ากัน
เท่ากันเหรอ เออ เหมือนกันเด๊ะเลยทุกคน อุ้ย มีรอยด้วย มีรอยด้วย อืม นักรบย่อมมีบาดแผลนะทุกคน อย่าเพิ่งไปสิพ่อหนุ่ม ไปไหน
ถอยหลัง
เฮ้ย เท่อะทุกคน อย่างจ้าบเลย
อ้าวทำไมมันวิ่งตลอดเวลาเลยตัว
มันติดตามคุณหรือเปล่า
ไม่ไม่
โอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกัน อี พี ต่อไปค่ะ